สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูหมิวสอนสุขอีกแล้วนะคะ ลูกวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพนั่นเองนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นป สี่ วันนี้นะคะ ลูกเราจะมาเรียนในเรื่องของความหมายของคำว่าอารมณ์คืออะไร อารมณ์นะคะก็คือความรู้สึกภายในจิตใจที่มีผลต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั่นเองอารมณ์นะคะแบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือ หนึ่ง อารมณ์ทางบวก เช่นอาการอย่างไรบ้างคะ เช่นอาการดีใจ ชอบใจ รัก ชื่นชม สุขสบาย หรือสนุกสนาน ซึ่งอารมณ์พวกนี้ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะลูกเนาะว่ามันเป็นอารมณ์ทางบวก มันก็ย่อมส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้นั้นนะคะ ต่อไปอารมณ์ทางบวกเนี่ยทำให้ร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง อ่า ทำให้จิตใจของเราร่าเริงแจ่มใส สดชื่น ยิ้มแย้ม มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย ไม่เบื่ออาหาร หรือปวดศีรษะ รับประทานอาหารได้ตามปกตินั่นเองนะคะ นี่คือผลดีต่อสุขภาพในด้านของอารมณ์ทางบวก ต่อไปตรงกันข้าม อารมณ์ทางบวกแล้วก็ต้องมีอารมณ์ทางลบใช่ไหมลูก อ่า ใครเคยมีอารมณ์ทางนี้บ้าง แน่นอนว่าทุกคนเอ่อย่อมเคยมีลักษณะอารมณ์ทางนี้กันทุกคนเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะทางบวกหรือทางลบก็ตาม อารมณ์ทางบวกเช่นอะไรบ้าง เช่นการโกรธ การอิจฉาริษยา เอ่อ หรือเสียใจ เศร้าใจ กลัว เกลียด หรือวิตกกังวล แล้วก็เครียด แน่นอนเลยอาการเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันย่อมส่งผลเสียต่อสุขภาพใช่ไหมคะ เพราะว่าสภาวะของอารมณ์เนี่ยมีความสัมพันธ์กับสุขภาพมากเลย การมีอารมณ์วิตกกังวล เครียด หรือเศร้าใจเนี่ยอาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ปวดท้อง เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย แล้วก็จิตใจของเราเนี่ยเศร้าหมองเลยใช่ไหมคะ อ่า และหากมีอารมณ์โกรธมากๆ หงุดหงิดเป็นประจำเลย ก็จะทำให้อาการ เอ่อ มีอาการหายใจเร็ว ตัวสั่น หัวใจเต้นเร็ว แน่นอนเลยว่ามันส่งผลเสียต่อสุขภาพกาย แล้วก็จิตใจด้วย คนที่มีลักษณะอารมณ์ด้านลบเนี่ย อ่า ฉุนเฉียวตลอดเวลา โกรธง่าย โมโหง่าย ขี้โมโหเนี่ย แน่นอนเลยว่าเพื่อนๆเป็นยังไง เพื่อนๆอยากเข้ามาหาอยากเล่นด้วยไหม ก็ไม่ใช่ไหมคะลูก เอาละค่ะ ไปดูถึง อ่า การจัดการกับอารมณ์เบื้องต้นกันเนาะว่าเด็กๆมีวิธียังไงบ้างเมื่อเด็กๆมีอารมณ์ที่ไม่ดีหรือมีปัญหาเด็กๆจะทำอย่างไร เอาไปดู how to วิธีแรกเลยนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนมีปัญหาเนี่ยนักเรียนควรที่จะเลือกเล่าให้ผู้ปกครอง พ่อแม่ ครู หรือเพื่อนที่นักเรียนไว้ใจเนี่ยฟังเพื่อที่จะช่วยกันแก้ปัญหานั้นๆได้นะลูกนะ ต่อไป how to ที่สองก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น ไปทำกิจกรรม ไปปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ หรือทำอะไรก็ได้ที่นักเรียนชอบ ที่นักเรียนสนใจนะคะ How to ที่สามก็คือฝึกสมาธิ อ่า ใครเคยนั่งบ้าง นั่งสมาธิ อ่า นอนสมาธิ ยืนสมาธิก็ได้ใช่ไหมคะลูก เพื่ออะไร เพื่อควบคุมอารมณ์ แล้วก็ทำให้จิตใจเนี่ยสงบ ต่อไป How to ที่สี่นะคะ ก็คือสำคัญมาก ไม่ใช้กำลัง หรือความรุนแรงในการแก้ปัญหา เพราะว่ามันมี ส่งผลดีไหมอ่าแน่นอนเลยว่าการใช้กำลังแล้วก็ใช้ความรุนแรงการแก้ปัญหาเนี่ยไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นแน่นอนเลยใช่ไหมคะ มีแต่แย่ลงนะลูกนะ ต่อไป How to ที่ห้าก็คือรู้จักผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการไปออกกำลังกายอ่าไปเล่นกีฬา ฟังเพลง ร้องเพลง หรือดูในรายการที่เด็กๆสนใจนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่หกเนี่ยสำคัญเลยก็คือฝึกรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วก็เป็นบุคคลที่รู้จักมองโลกในแง่ดีนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพเนี่ยที่เด็กๆได้เรียนไปในวันนี้เนี่ยคุณครูคิดว่าเด็กๆคงได้รับความรู้ แล้วก็มีวิธีการในการจัดการอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าในขณะที่ตัวเองโกรธตัวเองต้องทำอย่างไร ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจและที่สำคัญเลยทุกคนต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะลูกอ่าสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาในส่วนของสภาวะอารมณ์และที่ส่งผลต่อสุขภาพเนี่ยมีเพียงเท่านี้แล้วในแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าถัดไปนะลูกนะสำหรับวันนี้เด็กๆอย่าลืมทำงานที่ครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ